สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่คืนหมาหอนนะคะ โพลสุดท้ายไม่สิโพลเดียวของดิฉันนะ <laughs> โพลเดียวของดิฉันนะคะเอ่อใครจะได้เป็น Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบ นะคะ อุ่นจะขอเริ่ม top สิบ top ห้า top สาม แล้วก็คนที่มงนะคะ อุ่นต้องบอกก่อนเลยว่าอันเนี้ย เนื่องจากอุ่นฟังกองนะคะ ว่ากองเนี่ยเขามีเขามองหาอะไรบ้างมี criteria อะไรบ้างนะคะ ในการเลือก Miss Universe Thailand จากคนนะคะ เข้าใจว่ากายภาพ ห้าสิบ สมองการตอบคำถามสติสัมปชัญญะอีก ห้าสิบ ดังนั้นเนี่ย เราต้องเวลาอุ่นเลือกคนนะนะคะก็ก็มีเหตุผลสนับสนุนนะก็ต้องดูว่าเขาตอบคำถามที่ผ่านมาเป็นยังไงดีไหม การใช้ภาษาได้หรือเปล่า ถามว่าภาษาอังกฤษสำคัญไหมในการเป็น Miss Universe อุ่นจะบอกว่าสำคัญนะคะ การใช้ภาษาอังกฤษเนี่ยการพูดภาษาอังกฤษได้ไม่ได้หมายความว่าเป็นตัววัดความโง่ความฉลาดนะ ภาษาแต่เราปฏิเสธไม่ได้ว่าภาษาอังกฤษเนี่ยเป็นภาษากลางที่ สื่อสารกับคนทั่วโลกนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยการเป็น Miss Universe เนี่ยอุ่นเชื่อว่ามันเขาต้องมีการเป็นการพูดในที่สาธารณะนะคะ แล้วก็มีการออกรายการอะไรแบบนี้คือจะใช้ล่ามตลอดเวลาเลยไม่ได้นะคะ คนที่ภาษาอังกฤษไม่ได้เลยเนี่ยมันอาจจะทำให้มีปัญหา ในการ ในการเป็น Miss Universe อุ่นกล้าพูดได้เลยเพราะว่าตั้งแต่ สองพันสิบห้า ถึง สองพันสิบเก้า เนี่ยไม่มีใครเลยที่พูดภาษาอังกฤษไม่เก่งนะคะ จะบอกว่าขนาดว่า หมอไอปี สองพันสิบหก ปีน้ำตาลนะคะ ใช้ล่ามตอนตอบคำถามก็จริง แต่ว่าเขาเป็นคนพูดภาษาอังกฤษได้แบบได้ปลอเลยนะคะ เวลาออกรายการก็ตอบเป็นภาษาอังกฤษได้เลย ดังนั้นภาษาอังกฤษสำคัญค่ะ ภาษาอังกฤษสำคัญในการเป็น public speaker นะคะ ที่จะพูด แล้วก็จะไลฟ์ให้คนทั่วโลกดูนะคะ อย่างงานของ Miss Universe ที่ชอบไลฟ์ชอบคุยกับคนนู้นคนนี้ หาทุนให้กองหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ อ่ะ top สิบ คนแรก ไม่พูดไม่ได้นะคะคนนี้ซามีนา ซามีนาเนี่ยเป็นผู้หญิงที่ นำพา diversity นะคะมาสู่สังคมเป็นความสวยรูปแบบใหม่ จริงๆจริงๆจะบอกว่าลูกครึ่งแอฟริกานะคะ จะเป็นแอฟริกันเขาบอกว่าคุณพ่อคุณพ่อคุณพ่อ ซามีนาเนี่ยเป็นแอฟริกันอเมริกันนะคะ จะบอกว่าการที่เขาเป็น เป็นคนผิวดำนะคะ เป็นลูกครึ่งอะเนาะ มันคือความสวยรูปแบบหนึ่งที่คนไทยบางท่านอาจจะไม่ get อะนะคะ แต่ว่า เขาได้โชว์ charisma นะคะ การเปล่งประกายตรงนี้ออกมาแล้วไม่ได้พูดเกินเลยนะ ซามีนาเนี่ยเป็นผู้หญิงที่มีเสน่ห์มาก คุณอาจจะบอกว่าสำหรับฉันเขาไม่สวย แต่ สิ่งที่เขาแสดงออกอะค่ะ ทั้งการพูด คำพูดคำจา ความร่าเริงสดใส แม้แต่ performance นะคะ ในรอบ preliminary เนี่ย ซามิน่าคือบทพิสูจน์ได้แล้วว่าทำไมเขาถึงควรเข้ารอบ ตอนแรกนะคะอุ่นเห็นเขาตอนแรกขอโทษด้วยนะน้อง เห็นเขาตอนแรกแบบอุ่นคิดว่า ไม่น่าหรอก น่าจะลักษณะเป็นแบบ เข้าได้อะไรเงี้ย เพราะว่าเขาแตกต่าง แต่ว่าอยู่ดีๆนะคะ เขาเป็นคนที่ ไม่ได้มีทีม ไม่ได้มีกระแสใด ๆ เลย แต่ว่า ใช้ ใช้ความเป็นตัวของตัวเองอะค่ะทำให้มีเสน่ห์โหแบบเซอร์ไพรส์กับซามีน่ามากเลยนะคะ ยังไงก็ต้องให้เข้า คือ ถ้าเขาพูดตอบคำถามดีเข้า top ห้าก็ไม่แปลกนะคะ อ่ะ คนต่อไปหลังจากซามีน่านะคะ ก็คือแพรวนิช โหแพรวนิชนี่เป็นผู้หญิงที่ ที่ถือว่าสวยยอยักษ์ยาวไปถึงเอ่อ <laughs> ยาวไปถึงกลับไปเมืองไทยจากอังกฤษกลับไปเมืองไทยได้เลยนะคะ เป็นคนที่สวยแบบเป็นคนที่หน้าแบบ เอาจริงๆหน้าแบบหน้าแบบเนี้ย เอาไปให้ ผู้หญิงผู้ชาย ทั่วโลกที่ไหนก็ได้ดู เขาก็บอกหมดเลยว่าคนเนี้ยสวย คือเป็นแบบรูปหน้าทองสัดส่วนทองคำแล้วยังหุ่นดี มีวินัย ที่ชอบมากกว่านี้นะคะ ก็คือเพื่อนอุ่นรู้จักแพรวนิชด้วยความที่เขาทำเคยทำทรูมาก่อนเนาะเพื่อนอุ่นบอกว่าเฮ้ยเด็กคนนี้น่ารักมากเด็กคนนี้นิสัยดีอะไรเงี้ย คือ มันทำให้เรารู้สึกว่าเออนอกจากหนังหนังหน้าที่ดีแล้ว นิสัยเขายังดีด้วยอะไรเงี้ยค่ะ คือต้องเข้าเลยบางคนบอกว่าเออข้อเสียแพรวนิชอะข้อเสียแพรวนิชที่ที่ให้อยู่ใน top สิบนะนะคะ เพราะว่าสำหรับอุ่นแพรวนิชสวย แต่ไม่ shine เลย บางคนบอกว่าเขา shine นะคะแต่สำหรับอุ่นเนี่ย เอ่อ แพรวนิชเหมือนเมแกนมาร์เคิลมากเลยนะคะ ตาเศร้า อันนี้อันนี้ความคิดนะ อย่าลืมนะ เออเขาจะมีตาที่เศร้าบางคนบอกว่าเขาเครียดแต่บางทีอุ่นรู้สึกว่าตาเขาเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วแหละ <laughs> เขาเป็นคนตาอย่างนั้นอยู่แล้วอะไรเงี้ย คือหน้าเหมือนเครียดอะไรเงี้ยตลอดเวลาอะไรเงี้ยค่ะ แต่อาจจะเขาอาจจะไม่ได้ไม่ได้เครียดอะไรอย่างงี้ก็ได้อะไรเงี้ย เอ่อ แพรวนิชเป็นคนที่พยายาม แล้วก็ เขามาเต็มที่ แต่ถามว่าด้วยอาจจะเป็นบุคลิกหรือว่าการเอ่อการแสดงออกการ present ตัวเองก็ได้ทำให้เขาไม่ได้ชนแสงมากที่จะไปสู้เข้าไปใน top ห้าสำหรับอุ่นได้อะไรเงี้ยนะคะ ก็ยังให้ top สิบค่ะ หวังว่าวัน final น้องจะใช้ shine มากขึ้นนะคะอ่ะ ต่อไป คนถัดไปคือ น้องอายนะคะ น้องอายเนี่ยขอเรียกได้ว่ามามืดเพราะเขาไม่ได้อยู่ในแก๊งตัวเก่งอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าทำโคตรดีทำดีมาตลอดคือเป็นคนที่แบบว่ามาเรื่อยๆมาเรียงๆแต่สวยสวยแต่ preliminary เนี่ยเขาเป็นอะไรที่เขาเดินแบบ ต้องให้ค่ะ คือยังไงเอาจริงๆนะอุ่นเชื่อว่ากองเนี่ย เอ่อ ต้องมีต้องมีม้ามืดเข้าที่แบบคนไม่ได้เก่งไม่ได้คิดว่าคนนี้จะเข้าอ่ะเขาต้องมีเข้าด้วยไม่งั้นอ่ะกลายเป็นว่ามีพื้นที่ไว้ให้แค่ตัวเต็งหรอมันก็ไม่ใช่อะไรเงี้ยนะคะอายเนี่ยเป็นคนที่ทำด้วยตัวเองมาด้วยตัวเองจริงๆดีมากๆเลยค่ะคนเข้าอ่ะถัดไป ซินดี้ไม่พูดถึงซินดี้ไม่ได้เลยความสดใสความร่าเริง การเป็นตัวของตัวเองฉีกขนบธรรมเนียมประเพณีของนางสาวเชียงใหม่ทุกประการ ไม่มีความแต่คือไม่ได้ตัดต่อนยอนนะคะคือเขามีความแบบแซ่บ fierce ในขณะที่คันก็เป็นร่าเริงแบบเป็นเด็กด้วยอะไรเงี้ยค่ะแต่พอขึ้นเวทีปุ๊บเวลาการเดินขาตึงเดินแบบ โอ้โหดีมากค่ะแล้วก็ทำได้ดี preliminary อ่ะบางคนอาจจะบอกว่าชุดไม่สวยสำหรับอุ่นก็สวยอะไม่ไม่คือ คือเราไม่ใช่กูรูเนาะเราไม่ใช่แบบ fashion expert อะไรเงี้ยก็สำหรับอุ่นมองด้วยตาเนื้อนะคะ <laughs> ด้วยตาเนื้อไม่ใช่ตาทิพย์นะคะก็สวยสวยงามแล้วก็เข้ากับน้องดีอะไรเงี้ยค่ะน่ารัก คิดว่าคนเนี้ยได้เข้าแน่นอนแล้วก็เป็นศักดิ์ศรีกองเชียงใหม่ด้วยซึ่งเขาเตรียมตัวมาอย่างดีนะคะ ถัดไปจากซินดี้ คือ แพรวปฏิตานะคะเป็นอีกคนนึงนะคะ ที่เป็นทั้งแอร์แล้วก็เรียนจบธรรมศาสตร์นะคะดังนั้นเนี่ยก็จะค่อนข้างมีอะไรที่ related กับดิฉันนะคะก็ <laughs> ไม่ต้องเชียร์คือคือพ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 ูดว่าคนนี้จบธรรมศาสตร์นะดิฉันก็จะแบบอืมใช่ก็เป็นแบบร่วมสถาบันอย่างเงี้ยก็แสดงว่ามหาลัยมหาลัยเราเนี่ย <laughs> คนสวยนะคะ อ่ะแพรว ขอพูดอย่างหนึ่งว่าอุ่นรู้สึกสงสารแพรวมากนะคะแพรวต้องอยู่กับคำที่ถูกกดซ้ำว่า ถ้ามาปีสองพันหก สองพันสิบแปดเนี่ยถ้าไม่ cancel ถ้าไม่ withdraw ตัวเองไปเนี่ยมงไปแล้ว คือคือเอาถูกคำนี้ถูกเอามาพูดซ้ำๆแล้วก็ตลอดเวลาที่เขาแข่งไม่ว่าเขาจะลงภาพไหนก็จะถูกเอาภาพไอ้ปีสองพันสิบแปดเนี่ยมามาแปะ มาแปะตลอดแล้วบอกว่าเอ่อตอนสองพันสิบแปดดีกว่ารูปที่แบบวันออดิชั่นเนี่ยดีกว่าดีกว่ามากๆเลย คือสงสารเขาค่ะเหมือนเขาสลัดไม่หลุดแต่ข้อดีคือเขา ทำให้ตัวเองดีขึ้นมากๆเหมือนเขาก็เอาอันนั้นมามามาเหมือนคล้ายๆเป็นปมอะนะคะแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ย ทำไมอะปีสองพันเก้ากลับมาอีกรอบหนึ่งก็ได้ top สิบแล้วก็รู้สึกเครียดแบบคนก็บอกว่าเขาเครียดอะไรเงี้ยเหมือนเขาถูกกดดันว่าแบบต้องทำให้ได้ดีอะไรเงี้ยค่ะปีนี้เขาก็เลยค่อนข้างจะ เป็นคนที่ เออกูไม่แคร์อยากกูจะทำให้เต็มที่ได้ไม่ได้ว่ากันอะไรเงี้ยคือมันเหมือนแบบไม่มีอะไรจะเสียแล้วอะไรเงี้ยค่ะปีก็ปีสุดท้ายแล้วอะไรเงี้ย เขาก็เลยออกมา shine มากแล้วหลังจากนั้นนะตั้งแต่เขา shine ออกมาเปลี่ยนคือ เปลี่ยนแปลงตัวเองให้ให้มันเป็น better version อะไรเงี้ยค่ะไม่เคยเห็นภาพปีสองพันสิบแปดนั้นอีกเลยเพราะว่าปีเนี้ย มันลบทุกอย่างไปทุกประการนะคะแล้วก็เตรียมตัวมาดีมากๆนะคะเมื่อวัน prelim เนี่ยค่ะ ชุด evening gown ของแพรวนะคะ ของภัทรรัตน์เนาะ ดีมากสวยมากนะคะ เป็นเหมือนกากเพชรปิดช่วงไหล่นะคะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็หน้าอกอะไรเงี้ย สวยแล้วก็เป็นเอ่อ wrap เหมือน skirt นะคะ เนี่ยน่ารักมากเลยค่ะ อุ่นหวังว่ายังไงเขาก็ติด top สิบนะคะ แต่ว่าเขาจะขึ้นไป top ห้าหรือเปล่าก็ต้องดูว่าเขาสามารถไปแย่งชิงพื้นที่กับคนที่เขาทำดีแบบเวอร์ได้ไหมอะไรเงี้ยค่ะนี่ก็เดี๋ยวลองดูนะคะ ถือว่าทุกคนมี chance หมดแหละเนาะอ่ะต่อจากแพรวปฏิตาอ่ะครบแล้วเนาะครบแล้วเนาะ top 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 สิบ ต่อไปเลื่อนขึ้นมานะคะ เป็นรองอันดับ สี่นะคะ รองอันดับสี่อุ่นให้ Queen นะคะ Queen เนี่ยอาจจะไม่ใช่ คนที่อุ่นชอบพูดตรงๆนะคะ ขอโทษน้อง Queen ด้วย แต่ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าน้องน้องมีคุณสมบัติที่สมควรเข้าทุกประการนะคะ ข้อเสียของของ Queen ที่อุ่นรู้สึกว่า ทำให้อุ่นยังเอะๆอยู่นะคะ Queen เป็นคนที่เหมือนวันหนึ่งสวยวันหนึ่งไม่สวยอะไรแบบนี้ค่ะ แล้วก็ คือผมควีนนะคะ ถ้ารวบนะคะ จะตั้งหม้อหรือว่าจะเอาทรงสูงสูงแมนจูอย่างเงี้ยนะคะ อันนั้นอะ เข้า แต่พอเมื่อไหร่ควีนปล่อยผมสำหรับอุ่นดูมันมันยุ่งเหยิงอะไรเงี้ยค่ะ มันทำผมไม่ได้แบบหลากหลายสไตล์นะคะสำสำหรับสำหรับอุ่นนะ วัน prelim อะนะคะทำผมเก็บขึ้นไปเขาเลยเจิดมากคือเจิดสุดๆ แล้วข้อดีของของควีนที่อุ่นเห็นนะคะ ก็คือเขารู้จักขายตัวเอง เวลาพูดเนี่ย พูดได้แล้วก็พูดไปได้เรื่อยๆ แต่ เขาไม่ได้มายเลย กล้องจะจับฉันหรือเปล่า ฉันไม่เคยหาซีน จะจับฉันก็ได้ เอาฉันไปอยู่ข้างหลังก็ได้ หรือว่าฉันไม่ต้องอยู่ในตัวเต็งก็ได้ แต่ว่าเมื่อไหร่ ไมค์จ่อมาที่ฉัน ฉันพูดได้เสมอ คือรู้จักขายตัวเองอะคือเอาเขาออกไม่ได้ถึงถึงเขาจะไม่ใช่แบบคนที่เราชื่นชอบ แต่ว่าโหเขาเป็นคนที่มงไม่โกรธ คือมงได้อะค่ะ อ่ะ ต่อไปรองอันดับสามนะคะ รองอันดับสามอุ่นให้ เอมี่ค่ะ เอมี่คิมซอเยอร์นะคะ เอมี่รู้จักขายของ รู้จัก เวลาเขารู้อยู่แล้วล่ะว่าการที่เขาอายุสิบเก้าเนี่ยมันทำให้คนครหาว่าเขาเด็กไปหรือเปล่า แต่ว่ามันเขารู้แทนที่เขาจะมานั่งบอกว่าไม่เด็กนะคะ เป็นผู้ใหญ่แต่มันหลักลอยอะบอกเลยใช่ค่ะเด็ก แต่ว่าความเป็นเด็กความเป็นเด็กของดิฉันเนี่ยขอขายความเด็กค่ะ ขอขายมุมมองของเด็กในรุ่นของดิฉันว่าจะทำยังไงเพื่อที่จะเปลี่ยน โลกในเจนต่อไปให้มันดียิ่งขึ้น คือเปิดเปิดมุมมองอะไรที่มัน fresh ให้สังคมได้รับรู้ คือรู้จักขายของอะ่ะ คือเขา พูดจาดี คือเอมี่เนี่ยไม่รู้จะ คือไม่รู้ว่าจะไปแทรกตรงไหนเลยนะคะ คือเมื่อไหร่เนี่ยถ้าเอมี่เอมี่คิมซอเยอร์เนี่ยได้จับไมค์นะคะ คือมัน มันเอาเอาเอาเขาไปว่าเอาเขาไปไปไว้ที่อื่นไม่ได้เลยอะค่ะ คือเขาต้องไปอยู่แบบ top top เท่านั้นอะไรเงี้ยนะคะ ก็ก็ลองดู แต่ว่าที่ยังให้รองสามเนี่ย เพราะว่าบางวันเอาตรงๆนะคะ บางวันเอมมี่ก็ไม่ได้ไม่ได้ดีเท่า top three นะคะ ในขณะที่ top three นะเขาดีกับทุกวันเลย คิดออกมาคือเขาไม่พร่องเลยอะไรเงี้ยเอ่อเอมมี่ยังมีบางวันที่อะไม่เจิดไม่ shine อะไรเงี้ย แต่เมื่อไหร่ที่ไมค์เข้าปากนะคะนางตอบได้หมด คือเป็นอะไรที่เอ่อเลือกใช้คำเอาจริงๆนะบางทีบางคำตอบอาจจะไม่ใช่คำตอบอย่างที่เราคิดว่าเฮ้ยเขาควรจะตอบคือคือไม่ได้ตรงใจเรานะคะ แต่ว่ามุมมองของเขาที่เขาบอกว่าทำไมเขาถึงตอบแบบนี้ มันมันทำให้เราเถียงเขาไม่ได้ มันทำให้เรารู้สึกว่าเขาเขาไม่โอเคไม่ได้เลยอะค่ะ คือมันเป็นสำหรับอุ่นนะมันเป็น benefit ของการที่เขาเติบโตมาในสังคมที่มันค่อนข้าง independent แล้วก็เเขาได้โอกาสในการทำงานตั้งแต่ยังเด็ก คือได้พบปะเจอเจอผู้คนพอสิบเก้าเนี่ยเขาเหมือนฝรั่งอะค่ะ อายุ สิบเก้า เนี่ยเขาไม่ได้เหมือนอุ่นตอนอายุ สิบเก้า เลยนะคะ ไม่ได้มีความคิดเด็ก คือมีความคิดเป็นผู้ใหญ่แล้วอะค่ะ มันค่อนข้าง beyond นะสำหรับเด็กอายุ สิบเก้า ที่เป็นที่เป็นฝรั่งอะนะคะอ่ะต่อ ต่อไปนี้ top three นะคะ top three มาแล้วนะคะ รองอันดับสองนะคะ อุ่นให้ วีนาค่ะ บอกก่อน top three เนี่ยใครมง คือมันมันคือเขาเป็นอะไรที่มันสูสีแบบสูสีกันจนขนลุกมากเลย แต่ว่าดิฉันก็ต้องทำโพลเนาะคุณจะมาบอกว่าทุกคนเท่ากันไม่ได้ ให้วีนานะคะ วีนากายภาพเนี่ยไม่ต้องพูดเลย แล้วก็เป็นวีนาวีนาเนี่ยเป็นคนที่บุกน้ำลุยไฟสุดๆ เป็นคนที่ผ่านกระแสน่ากลัวมาก เป็นคนที่แบบ อุ่นเห็นน้องตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด เนาะปี ปีนิ้งเนาะเออปีนิ้งใช่ไหมคะใช่ไหมคะเอ่อ no ต้อง สองพันสิบแปดสิ สองพันสิบแปด ขอโทษด้วยนะคะ สองพันสิบแปด ปีนิ้ง อุ่นแบบ เห็น เฮ้ย เดี๋ยวก่อนสิ ใช่ไหมวีนาปีขอโทษด้วยนะ อันนี้ อันนี้ อันนี้ขอข้ามไปเลยแล้วกัน ไม่รู้ว่า สองพันสิบเจ็ด หรือ สองพันสิบแปด อะไรประมาณเนี้ยอ่ะ เอ่อ วีนาเนี่ยเป็นอะไรที่อุ่นคิดว่า เอ่อเขาผ่านกระแสน่ากลัวมากเลยอะคือคนพูดจากับเขาอะเหมือนแบบ เหมือนเขาไม่รู้จักว่าคนไทยอะสามารถมีมีเชื้อชาติที่แตกต่างกันได้อะสังคมเราอะมันคือสังคมที่ mix up แล้ว มันคือสังคมที่ไม่มีใครไทยไทยแท้หรอก อาจจะมีไทยแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่าสุดท้ายแล้ว เราแต่งงานกับคนที่ไม่ใช่ไทยแท้แล้วสุดท้ายแล้วลูกหลานเราออกมามันก็ไม่ใช่ไม่ใช่แบบว่าไทยแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ที่เกิดและโตในสยามสยามประเทศเหมือนกันอะไรเงี้ยคือ จิตใจไม่เปิดกว้างเลยเหมือนไม่รู้ว่าในประเทศเราอ่ะมี มีคน หลายเชื้อชาติอยู่อาศัยอยู่มันเหมือนแบบถูกตราหน้าด้วยความที่ว่าเขาเอ่อเขาเป็นเอ่อ Indian นะคะเป็นสัญชาติอินเป็นเป็นเชื้อชาติ Indian แล้วก็แบบพูดจาแบบรู้เปล่าบางคนนะคือมันต่ำตมขนาดว่า ใช้คำว่าแบบ เออเป็นพวกแบบลูกอีบังขายแขกอะไรเงี้ยเอ้ย ขายโรตีขอโทษค่ะลูกอาบังขายโรตีอะไรเงี้ย อุ่นรู้สึกว่าแบบ แล้วไงอะแล้วถ้าพ่อแม่ฉันขายโรตีแล้วผิดตรงไหนคือมันเหมือนแบบกดคนอื่นอะอุ่นรู้สึกว่าแบบ คนพวกนี้นะ low educate การศึกษา ต่ำจิตใจต่ำ แล้วก็การใช้ชีวิตต่ำศีลธรรมต่ำ คือไม่รู้จะจะใช้คำว่าต่ำไหมคะก็ low so so low อะไรเงี้ย คือไม่ได้ไม่ได้มีเมตตาจิตต่อคนอื่นคือนั่งอยู่หลังคีย์บอร์ดสำเร็จความใคร่โดยการที่พูดจาแย่ๆใส่คนอื่นอะไรแบบนี้คือแค่เขาไม่เหมือนตัวเองแล้วก็คิดว่าเขาแปลกแยกเขาแตกต่างจากตัวเองคนแบบนี้ เหมือนไม่เคยไปเมืองนอกเหมือนไปมาแล้วแต่ว่าก็ยังอาจจะอาจจะได้ไปมาแล้วนะแล้วก็ยังจะยังยังกลับที่จะ แบบสัก แบบคือมันมันมันยังมันยังมีความแบบเลวทรามในจิตใจที่แบบคิดถึงแต่เรื่องแบบคิดถึงแต่ว่ากูเนี่ยใครไม่เหมือนกูเนี่ยกูจะกดให้โอ้โหคนพวกนี้นี่ น่าสมเพชคือคือขอขอขอ ขอใส่อารมณ์นิดนึงนะคะเพราะว่าสิ่งที่วีนาเขาเจอทำไมมันเป็นอย่างนั้นน่ะทำไมเขาถึงโดนแบบนั้นตลอดอะไรเงี้ยดิฉันน่ะ เออเขาต้องรักทางนี้จริงๆอะรู้เปล่าว่าเราเป็นพ่อเป็นแม่นะคือถ้าเราเป็นผู้ปกครองวีนานะเราอาจจะบอกว่าเออก็ถ้าอยากตามความฝันก็ก็ได้อะไรเงี้ยแต่ว่าไม่อยากให้เป็นเราเป็นแม่คนนะเราไม่อยากเราไม่ให้ลูกไปอยู่ตรงนั้นแน่นอนมันเหมือนคนแบบ ฟังคน คนปากไม่มีหูรูดอะคนพวกเนี้ยไม่ควรปล่อยผ่านนะคะวีนาฝากด้วยนะคนพวกเนี้ยควรโดนแบบทรายเจริญปุระ factor นะคะควรแจ้งความนะควรให้ขึ้นศาลนะคะควรจ่ายค่าปรับนะจะผ่อนก็ได้แต่ต้องจ่ายแล้วก็นะคะขึ้นหน้าเฟซขอโทษสามสิบวันนะคะคือจำเอาไว้เสมอนะคะว่ากระเช้าต้องมา คนพวกนี้ปล่อยผ่านไม่ได้คือ ติเพื่อก่อได้ อย่าอย่าพูดว่าห้ามตินะเป็นมิสห้ามติติเพื่อก่อมันแตกต่างจากการผรุสวาทนะคะการบูลลี่ชาวบ้านแบบบางคอมเมนต์คือ เกิดมาจากท้องท้องพ่อท้องแม่ได้ยังไงอะไรเงี้ยมันโหมันมันแย่นะ คือเขาผ่านตรงนี้มาได้เนี่ยดูเห็นหน้าเขายิ้มตลอดก็คือเขาก็ต้องมีความเข้มแข็งในจิตใจอย่างหนึ่งนะคะคือไม่ได้แสดงความเครียดใดๆออกมาเลยคงชินแล้วอะเนาะ เอ่อทำโตทำทำงานสิ่งที่เขาโชว์ออกมาไม่มีพร่องเลยนะคะเขาโชว์ได้อย่างเต็มที่จะบอกว่าวันหัวหินนะขอขอพูดครั้งหนึ่ง วันหัวหินคนบอกว่าเขาขาใหญ่เนาะ แต่ทำไมดูอ้วน อุ่นจะบอกว่าชุดว่ายน้ำอ่ะมันเว้าหรือว่ามันเล็กไปหรืออะไรเงี้ยเพราะว่าอุ่นนะคะเป็นคนสะโพกใหญ่นะเป็นคนขาใหญ่สะโพกใหญ่นะ เอ่อเวลาใส่ชุดว่ายน้ำแบบบางทีผิดไซส์นะคะไซส์เล็กกว่าหรือว่า มันมันค่อนข้างรัดนะคะหรือว่า ชุดว่ายน้ำที่เป็นเว้าอะนะคะมันจะทำให้เห็นรอยขาเอ่อ เนื้อนะคะที่ขอบข้างนะแล้วก็เห็นรอยพับชัดเจนมันมันดูแบบคล้ายๆเหมือนปลิ้นออกมานะคะถามว่าขาใหญ่ไหมมันรับกับเขาแล้วค่ะเขาเป็นคนเอ่อด้วยความที่เขาเป็นเชื้อชาติอินเดียนะคะอินเดียนเนี่ย จะเป็นพวกที่สะโพกค่อนข้างค่อนข้างผายแล้วก็มีพุงอยู่แล้วนะคะนี่เป็น figure ของเขานะ เอ่อวีนาเนี่ยผอมเอ่อ หุ่นดีนะคะมีไม่มีหน้าท้องไม่มีพุงแต่ว่ามีสะโพกเหมือนเขาพยายามเปลี่ยนหุ่นตัวเองนี่แหละให้มันให้มันเป็น curvy นะคะมากยิ่งขึ้นเพราะว่าตอนปีที่เขาประกวดนะนะเขาไม่ได้ ไม่ได้เอ่อ curvy ขนาดนี้อะไรเงี้ยค่ะอุ่นคิดว่าเขาไปเล่นให้แบบ มาแนวสายนี้ด้วยแหละซึ่งสวยนะบางทีเรายังชอบแบบดูดิบางทีเรายังบอกว่าสายฝอคิมเคแล้วแบบบางคนแบบรักษาให้สะโพกตัวเองให้ใหญ่อะไรเงี้ยมันมันมันไม่แปลกใจคือการเป็นนางงามไม่ได้ผอมแห้งอย่างเดียวค่ะมี figure หลายรูปแบบแต่ขอให้หุ่นดีแล้วก็ ดู healthy เป็นพอนะคะ อ่ะแต่ข้อเสียของวีนาคืออะไรข้อเสียของวีนาสำหรับอุ่นเนี่ยนะคะวีนาเนี่ยเป็นเด็กธรรมศาสตร์ที่ไม่ใช่ธรรมศาสตร์เพราะว่าเขาเป็นคนดีเกินไปนะคะเสียงเขาจะหวานแล้วมีแต่คนพูดว่ารู้จักวีนาเนี่ยวีนาเป็นคนอย่างนี้จริงๆหวานหวานไม่อะไรกับใครเอ่อชดช้อยอะไรอย่างเงี้ยคือเป็นเป็นแบบ คนเพื่อนเพื่อนเราที่เป็นคนดีอะ เหมือนแบบไม่หือไม่อือแบบเพื่อนใช้ให้ทำรายงานก็ทำทำคนเดียวอะไรเงี้ยแล้วก็ไม่ไม่ว่าเพื่อนคนอื่นก็ทำทำไปอะไรเงี้ยค่ะ เอ่อ มันทำให้วีนาตอบคำถามโลกสวยเกินวีนาไม่กล้าฟัน วีนาไม่อ่ะอันนี้ก็ดีอันนี้ฉันก็ว่าดีใครบอกว่าไม่ดีไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าวีนาจะมงนะคะวีนามงวีนาต้องปรับเรื่องการตอบคำถามมากๆนะคะให้มันชัดเจนแล้วก็ให้มันทัช มากกว่านี้นะคะเพราะอย่างที่บอกค่ะถ้าสมมติว่าเรากลับไปดูนะคะเอ่อคนที่ได้มง Miss Universe นะคะ เวลาตอบคำถามเนี่ยเขาเป็นที่ประจักษ์แล้วก็ตอบชัดเจนชัดถ้อยชัดคำรวบรัดตัดความให้เหตุผลอยู่ในเวลาที่กำหนด คือมันไม่เลือนลอยอะค่ะคือคำตอบวีนาอาจจะมีน้ำเยอะไป นะคะแล้วก็ด้วยความที่เป็นคน หวานหวานเลยทำให้แบบ พูดอะไรแบบเข้มไม่ได้นะคะเขาต้องปรับก็คิดว่าถ้าเขาปรับแน่นๆเข้มๆนะคะเขาจะไปได้แน่นอนค่ะเป็นกำลังใจให้นะ อ่ะถัดไปนะคะ ผู้ที่ได้จับมือกับ Miss Universe Thailand นะคะ รองอันดับหนึ่ง first runner up นะคะ ถ้า Miss Universe Thailand ไปประกวด Miss Universe แล้วได้มง Miss Universe มา รองอันดับหนึ่ง Miss Universe Thailand ก็จะดำรงตำแหน่ง Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบ แทนนะคะ ซึ่งนั่นก็คือ พรฟ้าค่ะ พรฟ้านะคะ ดิฉันรับเขาเป็นลูกสาวนะคะ ไม่มีวันไหนที่พร่อง คือรักด้วยหัวใจของดิฉัน <laughs> แต่ว่าอย่างอย่างที่บอกใช่ไหมต่อให้เขาเป็นรับเป็นลูกสาวเนี่ย ดิฉันก็ยังมองว่าใครมันตอนนี้ใครที่ดีกว่า ใครที่มีภาษีมากกว่าอยู่ดี คือรักลูกนะคะ ดิฉันรักลูกสาวดิฉัน ลูกสาวที่ดิฉันคลอดมาดิฉันก็รักเขา แต่ว่าถ้าถ้ามันดิฉันติอะติลูก แล้วก็ไม่อวยลูกจนเกินไปอะไรที่ใช่ก็ใช่ไม่ใช่ก็ไม่ใช่นะคะ ไม่ว่ากัน พรฟ้าอยากจะบอกว่าเขาไปได้อีกไกล จริงๆ ถ้ามงดิฉันจะดีใจมากนะคะเอ่อเอาอย่างนี้เอางี้ เดี๋ยวจะบอกใครเป็น Miss Universe Thailand แล้วดูมามาดีเบตกันดีกว่า Miss Universe Thailand สำหรับดิฉัน Amanda ค่ะ Amanda Obdam นะคะเอ่อเหตุผลที่ให้ Amanda Amanda ก็เหมือนพรฟ้าวิ่งคู่กันมาอย่างเงี้ย แค่ Amanda มีภาษีดีกว่าตรงที่ภาษาได้ แล้วก็ตอบคำถามดีกว่าพรฟ้า เอาตรงๆเลยนะคะ พรฟ้าเนี่ยข้อเสียคือตอบคำถามล้วนๆเลยค่ะ คือกายภาพเนี่ยพรฟ้าไหว้เหอะ คือเหมือนแบบ ไม่ไม่รู้จะติอะไรอ่ะ มีคนติพรฟ้าเหรอ <laughs> คือเป็นผู้หญิงที่แบบพิสูจน์แล้วนะคะว่าที่เขาเคยพรฟ้าเคยพูดว่าสู้แบบหมาจนตรอกอะคือสู้จริงๆ คือไม่เห็นผู้หญิงคนนี้รู้สึกว่าเขาเหนื่อย เขาท้อคือเหมือนแบบสู้ทุกอย่างแบบอะไรอะแบบเอา energy มาจากไหน มันเหมือนเป็นจะพูดยังไงดีคะเหมือนเหมือนหยดสุดท้ายแล้วอะมันทำให้แบบไม่มีอะไรจะเสียละกูเต็มที่ใส่ไปเต็มแม็กถ้ารถวิ่งนะคะ คือเหยียบ สองร้อยสี่สิบ แล้วนะ คือเหยียบตรงนั้นไปได้เลยอะไรเงี้ยอ่ะเอ่อคือรู้เปล่าว่าถ้าถ้าพรฟ้ามงนะ พรฟ้าก็เหมือนวีนาค่ะ คือสองคนนี้เหมือนกัน คือต้องไปเรียนรู้การตอบคำถาม แล้วก็เอ่อเกลาคำตอบวิธีการตอบวิธีการฟังคำถามที่มันค่อนข้างซับซ้อนที่พยายามฟังว่าเขาจับจุดอยากให้เราตอบ จุดที่ให้เราตอบแล้วตอบแล้วให้มงให้ทัชใจคนอื่นอะทำยังไง แล้วก็มีอะไรตรงไหนบ้าง คือกายภาพมันไม่ต้องห่วงมันไม่มีอะไรเลยดูดูดูวิสไตล์วีนากับพรฟ้าที่มันอแมนด้าอีกคนคือ เขาไม่มีอะไรแล้วอะแบบทุกอย่างอะมันสวยงามมันสวยงามไปหมดอะค่ะ ก็เขาตอบคำถามนี่แหละ แต่สำหรับอแมนด้าเนี่ยไม่ใช่ว่าตอบคำถามอุ้ยดีเลิศประเสริฐศรีนะคะอแมนด้าตอบคำถามดีแล้วนะ แต่ว่าก็ยังต้องเกลาอยู่ดีให้มันดีขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ สุดท้ายแล้วทุกคนน่ะกับเกลาคำถามให้ให้ให้มันดีขึ้นแต่กับอแมนด้าเนี่ยเป็นคนที่ต้อง train ต้องเพิ่มอะไรเงี้ยน้อยที่สุด เพราะว่าทุกอย่างเนี่ยมันเหมือนเขาอยู่แบบตรงนี้ไปแล้วอะไรเงี้ยค่ะอแมนด้านะเป็น เป็นเหมือนนักเรียนทุน นักเรียนห้อง gift นะคะ นักเรียนแถวหน้านะคะ เป็นคนที่เป็นประธานนักเรียน หัวหน้าห้องอะไรแบบเนี้ย คือไม่ไม่รู้จะติเขาตรงไหนอะ่ะ ก็คือพยายามหาข้อเสียของเขา ไม่รู้สิ คือมันทำให้คนคิดว่า เออเขาไม่โดดเด่น เขาไม่ shine เขาเรื่อยๆมาเรียงๆแต่ว่า คือมันเขาเขาดีทุกวันอะคือมันไม่ใช่ว่า เออเขาเยินมาก่อน แล้วก็ shine ขึ้นมา หรือว่าพูดเด้งขึ้นมา คือทุกอย่างมันดีจนรู้สึกว่าเราหาอะไรมาติเขาไม่ได้แล้วเหมือนเหมือน มันเหมือนเขาก็ <laughs> มันไม่มีอะไรจะพูดถึงเขาอะเพราะมันดีมากเลยไง ดังนั้นเนี่ยอุ่นให้เขาให้เขามง ให้เขามงนะคะ แล้วก็พรฟ้าเนี่ยให้จ่อเลย คือใครทำดีวัน final เอาไปเลยค่ะมง ก็หวังว่ามันจะเป็นมันจะไม่ใช่แค่มง Miss Universe Thailand นะคะ มันจะเป็นมง Miss Universe มงที่ สาม ของเมืองไทย คืออันเนี้ยสิ่งที่ทำให้อุ่นชอบดูคือการการเป็น Miss Universe Thailand สมัยนี้การประกวดนางงามสมัยเนี้ยนะคะ มันไม่ได้แค่สวยเดินออกมา เอวยี่สิบสี่สะโพกสามสิบหก สูง ร้อยเจ็ดสิบห้า อะไรแบบเนี้ย มันวัดกันที่กึ๋นบูบุญนะคะ สติสัมปชัญญะ การวางตัว การเล่นกับกระแสทุกสิ่งทุกอย่างเลยอะอุ่นรู้สึกว่ามันมันมันสนุกอะพอดูแล้วมันสนุกดีอะไรเงี้ยค่ะ มันก็ทำให้มันฉีกจากขนบธรรมเนียมประเพณีการการดูนางงามในสมัยเก่าดีนะคะ ก็อ่ะเอ่อหวังว่าหวังว่านะเราจะได้สิ่งที่ดีที่สุด แล้วก็ร่วมเชียร์ไปพร้อมกันเชียร์อย่างสร้างสรรค์นะคะ ใครได้ต่อให้เป็นคนที่เราไม่เชียร์ขอให้ดีใจกับเขา ขอให้เชื่อมั่นนะคะ แล้วก็เชื่อว่าเขามีประสิทธิภาพ เขาไม่ค้านสายตา แล้วก็เขาจะนำมงที่สามมาให้ประเทศไทย ไม่ใช่ว่าไปเดินสวยๆเฉยๆ แต่คนคนนี้คือ potential ที่ดี ที่จะไปนำมงกลับบ้านมาให้คนไทยทุกคนนะนะคะ โอเค เบื่อกันไหม ไม่เบื่อใช่ไหมรู้ดูออก แม้จะไม่มีซาว แม้จะไม่มีโปงชึ่ง แม้จะไม่มีภาพวิ่ง แม้จะไม่มีซับไตเติลนะคะ แต่ว่าก็ทุกคนฟังดิฉันพูดไปได้เรื่อยๆ ดิฉันก็พูดคอแหบหมดแล้วนะคะ อ่ะ ขอให้มีความสุขกับการรับชม ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะ ที่เข้ามาชมกัน แม้ว่ามันจะไปอยู่ในช่วงคืนหมาหอน <laughs> มันอยู่ในคืนหมาตอนตอนหอนจริงๆ ที่เวลาฉันลงอะนะคะ คือดึกมากๆแล้วของไทย ตอนนี้นะคะก็หนึ่งทุ่มครึ่ง ปกติอาบน้ำแล้วนะคะ เป็นคนอาบน้ำไว แต่ว่าวันนี้นะคะ ก็อยากแต่งหน้าค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวจะเห็นแผลเป็นนะคะ <laughs> ไม่แต่งไม่ได้ค่ะ อ่ะ เอ่อ ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ รู้สึกดีกด subscribe อยากดูต่อไปก็กดกระดิ่งนี่ <laughs> เรียกแขกนะคะ อาจจะทำวิดีโอไม่บ่อยนะคะ แต่ว่าเมื่อทำแล้วเนี่ยก็ ขอให้มีความสุขกับการรับชมจริงๆนะคะ อ่ะ วันนี้ไปก่อนค่ะ ขอบคุณนะคะที่รับชมอีกครั้งหนึ่งค่ะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย